ลำดับเรื่องเฉพาะหมวดสำหรับปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์หมวดที่12ว่าด้วยปฏิจจสมุปบาทที่ส่อไปในทางภาษาคนเพื่อศีลธรรม มีสองเรื่อง มีเรื่อง ทรงขยายความปฏิจจสมุปบาทอย่างประหลาด ธาตุสามอย่างเป็นที่ตั้งแห่งความเป็นไปได้ของปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์หมวดที่12ว่าด้วย ปฏิจจสมุปบาทที่ส่อไปในทางภาษาคนเพื่อศีลธรรม ทรงขยายความปฏิจจสมุปบาทอย่างประหลาด ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าชรามรณะมีเพราะปัจจัยคือชาติดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า ชรามรณะมีเพราะปัจจัยคือชาติ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าชาติจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการกล่าวคือเพื่อความเป็นเทพแห่งหมู่เทพทั้งหลายก็ดี เพื่อความเป็นคนธรรพ์แห่งพวกคนธรรพ์ทั้งหลายก็ดี เพื่อความเป็นยักษ์แห่งพวกยักษ์ทั้งหลายก็ดี เพื่อความเป็นภูตแห่งพวกภูตทั้งหลายก็ดี เพื่อความเป็นมนุษย์แห่งพวกมนุษย์ทั้งหลายก็ดี เพื่อความเป็นสัตว์สี่เท้าแห่งพวกสัตว์สี่เท้าทั้งหลายก็ดี เพื่อความเป็นสัตว์มีปีกแห่งพวกสัตว์มีปีกทั้งหลายก็ดี เพื่อความเป็นสัตว์เลื้อยคลานแห่งพวกสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายก็ดีแล้วไซ ดูก่อนอานนท์ชาติก็จักไม่ได้มีแล้วแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นเพื่อความเป็นอย่างนั้นแล เมื่อชาติไม่มีเพราะความดับไปแห่งชาติโดยประการทั้งปวงแล้ว ชรามรณะจะมีขึ้นหมายเห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของชรามรณะ นั่นคือชาติ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าชาติมีเพราะปัจจัยคือภพดังนี้ เช่นนี้แหลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า ชาติมีเพราะปัจจัยคือภพ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าภพจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการกล่าวคือกามภพก็ดีรูปภพก็ดีอรูปภพก็ดีแล้วไซ เมื่อภพไม่มีเพราะความดับไปแห่งภพโดยประการทั้งปวงแล้ว ชาติจะมีขึ้นหมายเห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของชาตินั้นคือภพดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าภพมีเพราะปัจจัยคืออุปาทานดังนี้ เช่นนี้แหละเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า ภพมีเพราะปัจจัยคืออุปาทาน ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าอุปาทานจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการกล่าวคือกามุปาทานก็ดีทิฏฐุปาทานก็ดีศีลปตุปาทานก็ดีอัตวาทุปาทานก็ดีแล้วไซ เมื่ออุปาทานไม่มีเพราะความดับไปแห่งอุปาทานโดยประการทั้งปวงแล้ว ภพจะมีขึ้นไหมเห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของภพ นั้นคืออุปาทาน ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าอุปาทานมีเพราะปัจจัยคือตัณหาดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า อุปาทานมีเพราะปัจจัยคือตัณหา ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าตัณหาจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการกล่าวคือรูปตัณหาสัททตัณหาคันธตัณหารสตัณหาโพธพตัณหาธรรมตัณหาแล้วไซ เมื่อตัณหาไม่มีเพราะความดับไปแห่งตัณหาโดยประการทั้งปวงแล้ว อุปาทานจะมีขึ้นไหมเห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของอุปาทานนั้นคือตัณหาดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าตัณหามีเพราะปัจจัยคือเวทนาดังนี้เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า ตัณหามีเพราะปัจจัยคือเวทนา ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าเวทนาจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการกล่าวคือ จักขุสัมผัสชาเวทนาโสตสัมผัสชาเวทนา คานะสัมผัสชาเวทนาชิวหาสัมผัสชาเวทนา กายสัมผัสชาเวทนา มโนสัมผัสชาเวทนาแล้วไซ เมื่อเวทนาไม่มีเพราะความดับไปแห่งเวทนาโดยประการทั้งปวงแล้ว ตัณหาจะมีขึ้นไหมเห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าค่ะ ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของตัณหา นั้นคือเวทนา ดูก่อนอานนท์ก็ด้วยอาการดังนี้แลเป็นอันกล่าวได้ว่าเพราะอาศัยเวทนาจึงมีตัณหาเพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหา เพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้ เพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรัก เพราะอาศัยความปลงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจ เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจ จึงมีความสยบมัวเมา เพราะอาศัยความสยบมัวเมาจึงมีความจับอกจับใจ เพราะอาศัยความจับอกจับใจจึงมีความตระหนี่ เพราะอาศัยความตระหนี่จึงมีการหวงกั้น เพราะอาศัยการหวงกั้นจึงมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น กล่าวคือการใช้อาวุธไม่มีคมการใช้อาวุธมีคมการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาทการกล่าวคำหยาบว่ามึงมึงการพูดคำส่อเสียดและการพูดเท็จทั้งหลาย ธรรมอันเป็นบาปอกุศลเป็นอเนกย่อมเกิดขึ้นพร้อมด้วยอาการอย่างนี้ เป็นอันว่าข้อความเช่นนี้เป็นข้อความที่เราได้กล่าวไว้แล้ว